ใช่ไหม
ถึงประตูหน้าบ้านไม่ได้บอกไม่ใช่บ้านแม่น้อย
อันนี้นี่ถ้า
แล้วควายไปตรงไหน
เกิดอะไรขึ้น เจ้าของบ้านหาบ้านตัวเองไม่เจอ
ถึงหน้าบ้านบอกไม่ได้บอกไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงบ้านถ้าเราจะกินข้าวบ้านเขาอ่ะบ้านเขาอะอยู่ขวามือ
ก่อน
บ้านสองบ้านบ้าน
บ้านสองบ้าน
สองบ้านนี่สองบ้านนี่
มีทั้งซ้ายทั้งขวา
อ๋อ
คือจะกินข้าวบ้านซ้ายแต่ว่าน้องจะนอนบ้านทางขวา
อ๋อ จะกินข้าวบ้านซ้ายจะมาทางขวาแล้วก็ถึงหน้าบ้านบอกไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่บ้านแม่
เดี๋ยว
นี่นะถ้าเราเลี้ยวไม่ผิดนะนี่นี่นี่เลี้ยวมาซอยนี้
เข้าทางนี้ใช่ไหมคะเข้าซอย
แม่
นี่แหละซอยนี้
นี้เลย
แม่น้อยขำจน โอ้ขำมากเลยคลิปขำมากเลย
หนูว่าหนูเพิ่งตื่นนอนขึ้นมาเอ๊ะ
ไม่มาละปูไม่มันไม่มาสำรวจทางเนี้ยปู เอาไปเดี๋ยว
เสร็จพรุ่งนี้เช้าค่ะ
อ๋อแกงเผ็ดพรุ่งนี้เช้า
ค่ะ
ทำบุญ ไปที่วัดเลยใช่ไหมคะนี่
เลี้ยงเพลเลี้ยงเพลอยู่วัด
เล็กเพน
อยู่วัด รอนี่แหละรอแล้วก็เลยทำไปเลย
เราทำไปเลย
จ้า
<laughs> อ๋อนี่เป็นพ่อครัวใช่ไหมคะ
ก็เป็น
แสดงว่าทำกับข้าวที่สุดในบ้านอร่อยที่สุดเลย
ออกรับ หางานจ็อบอยู่ทุกวัน
หางานเจ้าอยู่ทั่ว
ทั่ว งานไหนงานตายงานแต่งเอาหมด
คือเข้ามาดีนะ หอมข้าวคั่ว <laughs> ไม่เห็น
ครอบครัว ต้มแซ่บต้มจืด
โอ้
ถูกใจป้าแล้วต้มแซ่บไปแล้ว
ป่นลาบ
โอ้โห
รอให้กินอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้
เยอะมาก พวกหนูก็กลับห้องก็งีบไปหน่อยนึงค่ะ
เออ
หนาวหนาวหนาว หนาววะ
อากาศเย็นนะมื้อนี้
หนูเสื้อกันยาวหนูสองตัวมัน
เมื่อวานที่สองแล้วมีสามคนนะ
เตรียมผ้าห่มใส่ผ้าห่มมันยังหนาวอีกอยู่โอ้
ถอด ถอดออกมาออกแล้วแหละ
ย
นั่งโต๊ะกินข้าวค่ะ
เด็กหัวอยู่หัวปะหน่อยอยู่หัวไม่หน่อยนะ
ฮะ
ถึงหน้าประตูแล้ว
กินทำไม
ไม่ใช่บ้านแม่คนวะ ไม่ใช่หัว
จำบ่ได้มาคืน
ขำกันเลยฮากันเลย ครอบครัวแกทำอาหารแก
โอ้น้ำแข็งเลย
ทำรอเราแล้วก็เราจะไม่มาแกก็เลยทำไป เผื่อพรุ่งนี้เลย เผื่อพรุ่งนี้เลย
เอาไว้ในบ้านก่อนนะ เอาในบ้านก่อนนะลูก
เออนั่งตรงนั้นก็ได้
ลูกหลาน บางทีลูกหลานมีลูกมีหลานมาเลยคือรุ่นมาบางทีโตมาไม่เคยได้เห็นกันก็ได้มาเห็นวันนี้ก็หลงว่าอ้าวโตเป็นสาวแล้วเหรอประมาณนี้นี่ความหมายคือได้มาเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเห็นไหมดีจนตาหวาน
แล้วก็เหมือนได้มาพบญาติไงไม่รู้แบบ ครอบครัวป้าแต่ก่อนเนี่ยไอ้ตาป้าเสียก่อนใช่ไหมตาป้าเสียทีเนี้ย
ก็เมื่อเหมือนแหละเนาะ มันเย็นน่ะ
เวลา มีตอนวันนั้นน่ะที่ปีที่ทำบุญให้น่ะ
สามวันนี้ค่ะ
ก็เหมือนลูกหลานเนี่ยมาตุ้มโฮมกัน ลูกหลานก็จะมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
แรกว่ามีสวัสดีครับสวัสดีครับ
รุ่นเหลนก็มี แต่ก่อนเราเห็นแบบเด็กๆอยู่พอมางาน
นี่ข้าวเหนียวพี่น้องยังมากสวัสดีครับ
ตากันยายเงี้ยกันตาเงี้ย
อันนี้พวกเราขอบคุณคนกินเลย
คือเขาโตขึ้นบางทีเราก็เรียกถูกเรียกผิดกันไป
ในละน้อยนะยกเลย พูดแล้วเรียบร้อย
อบอุ่นดี
ว่าไงลูกอยู่
ต้ม
แต่หนาวเนี่ย
ชั้นไหน
กับข้าว
คือความอบอุ่นในครอบครัวน่ะดี
ป .4 เหรอ
แต่อากาศเนี่ยหนาว
แกงมือเศร้า
สองตัวเลยเสื้อแขนยาว
คุณนำหาเจ้า
เสื้อแขนยาวขึ้นลงไปลง หนาวหนาวหนาวพวกเจ้าเข้าไปพวกเจ้าหลับหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้หลับเลยค่ะ
อย่างนี้ก็
ดูไลฟ์ป้าจนจบนะ
อ้าวเหรอ
เปิดเอา
ป้าก็เลยไปมาอ้าวชั่วโมงกว่าแล้วเหรอเนี่ย
ประหยัด
ใช่
ต้องกล้องไปเงย
ประหยัดอะไรพวกนี้มัน
ไปนั่งก่อนนั่งก่อน อ่ะตรงไหนอ่ะไอ้ปู
นี่แหละนั่งนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวเอาเก้าอี้
อยู่นาอยู่นาหนูก็ลุยๆอยู่แล้วนั่งไหนนั่งไหนได้หมดเลย
เข้ามา ค่ะ เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาตั้ง
มีถ้วยต้มจืดต้มยำมาตักไปกิน
แต่โทรศัพท์ป้าแตน
ข้าวเหนียวอยู่ในบ้าน
โทรศัพท์ป้าแตน
ครับ
เป็นสโลว์
นั่งแบบไหนก็ได้
เวลาปรับก็จะตั้ง
น้ำเย็นอยู่ฝั่งนี้นะคะ
ได้นะ
เดี๋ยวน้ำกิน
ปรุงแล้วเรียบร้อย
เลยมาได้ยังไงว่าเลยซอยนี้มาได้ยังไง
มากลางคืนก็อย่างนี้แหละ
แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะใช่ไหมเราก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่
คือผมสงสัยว่าใช่ไหมใช่ไหม
ถ้าบ้าน
พอเปิดม่านดูก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ ถอยถอยถอย ก็ถอยพอถอยยังไม่ถึง5 เมตรเลยใช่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  สงสัย memory เริ่มเข้ามา
ใช่ใช่
ความจำมันเริ่มหมุนเข้ามา
ไม่ไปกินมา เอามีอะไรเปล่ามีอะไรกิน
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวให้หนูแตนให้ลุงพลบอกว่าหนูแตน
อันนี้คนขับรถเกี่ยวข้าวใช่ไหมครับ
ไปนั่งตรงนี้
ให้คนรถเกี่ยวข้าวรอกว่านี้
นั่งไหนก็ได้นะหนูไม่น้อย
สวัสดีค่ะ
อันนี้คนขับรถเกี่ยวข้าวใช่ไหมครับ
ตอนนี้เขาทำ
ลูกเขา
อ๋อ
ลูกเขา นอนไปหมดแล้วเหรอเจ้าบอล
พักผ่อนกันมา
กลับไปอยู่บ้านแล้วบ้านแฟนเขาเลย
ครับ อันนี้เฝ้าคนเดียวใช่ไหมครับ
นะ
เฝ้าอยู่คนเดียวใช่ไหมครับบ้านหลังใหญ่ๆ
สี่คนห้าคน
โอ้ลูกหลาน
5 ถึง 9
น้องสาว นี่เขาเป็นน้องเขย
ครับ
นี่น้องเขยแล้วก็ลูก เขา เนี่ยที่ปูปีก่อนที่ไปปูเป็นคนขับรถพาไปที่ว่าลูกสาวเขาอยู่
มาเสิร์ฟทางนี้ก่อน
มหาลัยเกษตรศาสตร์
ลุกมาเสิร์ฟเองเนี่ย
ครับได้
จะบ้าง
ได้ครับได้
เสิร์ฟเลย
หนูน่ะ
ครับ
ไม่น้อยนั่งไม่น้อย
เขาให้ทำอะไรอ่ะ
บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ พวกหนูเลยเอาจริงพวกหนูกินข้าวมาตอน4 โมงพวกหนูก็เลยลำไส้
อ๋อโอเคยกกลับ
ย่างบนนะ
ต้องบอกยกกลับแต่ยกมาแล้วหอมมากเลยอ่ะ
นี่ลูกสาวเจ้าหนึ่ง
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ก็ยังบอกว่า
ต้มไส้หมู
ให้เข้ามาคนเดียว
ใช่ต้มไส้หมู
หอมมากเลยอ่ะ หอมมาก
นี่ก็สวย
หนูก็ว่าข้าวสวยดีกว่าเพราะหนูข้าวเหนียวไปแล้วเมื่อตอน4 โมง
มีสองข้าว
สองข้าว
อะไรจ๊ะ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเดี๋ยวขอล้างมือ
ล้างมือไปฝั่งนี้ค่ะ
ไหนฝั่งไหน
ข้าวเจ้าไม่ต้องล้างมือเวลาใช้ช้อน
เสยหัวเสยหัว
เสิร์ฟ
เสยหัวเสยหัว เห็นบอกคุณแล้วเขาบอกเขา
พี่แอน
คุณยะ
ยังไม่ถึงใช่ไหม
กินเลยกินเลย
กินเลยกินเลย
กินเลยเพราะว่าเราหมดเวลาแล้ว
กินเลยแกให้เลยนะ
เดี๋ยวแอนเรากินเช้า
ข้าวสวย
แล้วตัวนั้นแกงกระปู
แกง
แกงปูนาแกงปูนา
โอ้ปูนาด้วยลุง
ปูนาเหรอคะ
โอ้โห
ที่เมืองแซ่บวะ
ปูนาศรีสะเกษเด้อนี่
ข้าววันไม่เคยแกงแต่อู้กับปูนี่อยู่
นี่แหละข้าวกระอูกระปูแหละ
เอาแบบนี้บ่ค่ะ
จ้า
อ๋อมีข้าวแบบข้าวเนาะ
ทำไม เอ็นกล้องอันนั้นเขาก็ป้าแตน
จ้ะ
ก็ป้าแตนสองอันด้วยเหรอ
มาของแอนต้อง
ทำไมต้องสองอัน
มาถ่ายให้ป้าค่ะ ป้าจะได้อยู่ในกล้อง แม่น้อยไปอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ป้าแตนเลยค่ะแม่
แม่น้อยมานั่งเลยแม่น้อยน่ะ
ความจำเสื่อมจริง
แม่น้อยน่ารักมาก FC นะเป็นกันเองนะคะ ค่ะอัธยาศัยดีค่ะ นะ
แกงกระปูแต่
น่ารัก
เปลี่ยนใหม่
แต่ขำเมื่อกี้ลงฮะ
ข้าวเหนียวแล้วมันจะ
ลงบ้านนะ
ไม่ดึกค่ะหนูได้หมดเลยเพียงแต่ว่า กินข้าวเที่ยงเป็นข้าวค่ำเลยไปแล้วไอ้ข้าว4 โมงเย็นนะเรากิน ถ้าเต็มที่แล้วตอนนี้มากเลยกระติกกระติก
ไม่ เดี๋ยวกินเช้า
เอาละไม่น้อยไม่น้อยมานั่งเร็ว
มันแน่นมันแน่น
เยอะแล้ว ไม่น่าข้าวอะไร ข้าวเจ้า
เดี๋ยวจะแม่ตักเอง
แม่กลัวเยอะใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้กินช้อนเดียวนะ อย่าบอกว่าไม่กินช้อนเดียวนะ
กินกินมั่ง
กินมาก
กินมั่ง อ้าวทำไมไปนู่นอ่ะนี่ทำไมต้องไม่มาตรงนี้อ่ะ
โอ้เยอะแล้วครับแม่
แม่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 
ไอ้คนชอบผักไม่ใช่เหรอ
นี่เยอะแล้ว
ไอ้ดอกอะไรนั่นน่ะ
ดอกแคร อ๋อดอกแครนึ่ง แล้วถ้วยที่สองถ้วยเลยเหรอ เยอะมากเลยเยอะมากเลย
ไอ้หมูเนี่ยแม่ขอเขาบอกว่าแม่ชอบ อะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
เผ็ดแน่เลยปู
เหนียวมาแล้วล่ะเหนียวมา
ได้ไหม
เหนียวเข้าไปบ้านพี่ปอ
เยอะเลยอ่ะ